อ่า
อ่ากลับมาต่อกันนะคะกับ
ครับ
Kai แห่ง EXO นั่นเองได้เป็น Muse นะคะก็คือเป็นเหมือนแบบว่าตัวแทนของเครื่องสำอาง Bobbi Brown ผู้ชายคนแรกเลยล่ะค่ะ
ว้าว
Kai สมาชิกหนุ่มแห่งวง EXO ถูกเลือกให้มารับหน้าที่เป็น Muse หรือตัวแทนให้กับทางแบรนด์เครื่องสำอางดังอย่าง Bobbi Brown นะคะ โดย Kai ถือเป็นผู้ชายคนแรกของแบรนด์ Bobbi Brown ที่เข้ามารับหน้าที่เป็นตัวแทน ซึ่งจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจเพื่อให้ทาง Bobbi Brown ผลิตเครื่องสำอางคอลเลกชันใหม่ๆ มาจากบุคลิกหรือคาแรคเตอร์ของ Kai โดยเฉพาะ
อืม
ทางคิมยุนฮีซึ่งเป็นบรรณาธิการบริหารของนิตยสาร First Look Magazine ได้โพสต์รูป Kai ที่กำลังถือเค้กฉลองที่ไอดอลหนุ่มแห่งวง EXO ได้เป็น Muse ให้กับแบรนด์ Bobbi Brown ลงโลกโซเชียลมีเดียของเธอค่ะ
ส่วนภาษาเกาหลีที่อยู่ตรงที่รองเค้กเนี่ยนะฮะ คือความหมายประมาณนี้ บอกขอแสดงความยินดีกับ Kai ด้วยที่เป็น Muse คนแรกของแบรนด์เครื่องสำอางที่โด่งดังและได้รับความนิยมมากที่สุดแบรนด์หนึ่งแบรนด์แบรนด์หนึ่งของโลกด้วยนะครับ ข่าวที่ Kai วง EXO ได้เป็น Muse ให้กับทาง Bobbi Brown เนี่ยสร้างความตื่นเต้นให้กับแฟนๆของ Kai และ EXO เป็นอย่างมากเลยนะฮะแฟนๆของ EXO ซึ่งแฟนๆก็แชร์รูปข่าวดีนี่ผ่านทางโซเชียลใหญ่เลยครับ ขอโทษนะด้วยความที่ไม่รู้จริงๆ
อือหือ
Bobbi Brown เนี่ยเขามีเครื่องสำอางสำหรับผู้ชายเลยป่ะ
น่าจะเดี๋ยวนี้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ metrosexual อะไรแบบนี้เยอะ
คือรองพุงรองพื้นก็คืออันเนี้ยของผู้ชาย
อะไรแบบนั้นเพราะว่าเฉดของผู้ชายมันจะต้องเข้มกว่าของผู้หญิงไงอืม
อ๋อ โอเคโอเค
ค่ะ
เข้าใจแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อมาบ้าง จะได้ปิ๊งปิ๊งแต่ของผมคงเปลืองหน่อยรองพื้นฮะ
แหม เอาได้เลย <laughs> ใช้สอง
สองหน้า
สองหน้าพื้นที่เยอะ <laughs> แต่ไม่ไม่เปลืองเจลไม่เปลืองสเปรย์
เว้ยเออจริงคุณพูดถูก
ไม่เปลืองแชมพู
เออคุณพูดถูกก็หักเงินตรงนั้นมาใส่ตรงนี้ไง
<laughs> เห็นปะ เออดีมาก
โอ้รู้สึกดีกับตัวเองเยอะเลย <laughs> นะ
<laughs>